อันนี้เจอกับช่องป๊อปปี้ผู้สาวไทหล่มนะครับ มาวันนี้ครับ มีมะพร้าวเราจะมานี่ครับมะพร้าวโอ้โห เอามาเผานะครับ
เผา ไป
ไป
ดังไฟก่อน
แป๊บนึง
สิได้กินบ่ฮึเนี่ย ลองเผาบักพร้าวครั้งแรก นี่บักพร้าวเผาเฮาก็ใกล้อีสำเร็จละ บ่ไหม้ ไหม้ก็เบิดละ เดี๋ยวเฮามาลองปอกเบิ่งกันเนาะ นี่บักพร้าวเผาเฮาก็เสร็จแล้ว เดี๋ยวเฮามาลองปอกดูกันเนาะ
ดำเบิด
เอ้า ก็เผาเนาะ แล้วแม่ปอกเอง เดี๋ยวเฮาปอกบักพร้าวกันเนาะพี่น้อง ลูกไงดีจัง ฮ้อน นี่ ปอกเสร็จแล้วจ้า เดี๋ยวล้างมีดก่อนเนาะ ลองเบิ่ง
อยากไหมแม่
บ่ ได้กินบ่เนาะ วิบูบูดีจัง
เฮ้ยอยากกินน้ำมัน ไม่กินแม่ ขอกินน้ำมัน เอาแก้ว
สดดิ
เฮ้ยกินดิ
เดี๋ยว แซ่บ ไปเอาแก้วมาไป พอดีเลยเนื้อมันนะ นี่น้องแม่เอามือดุนๆเอา เป็นบริวาย นี่
เฮ้ยขอ
เดี๋ยว
กินหน่อย
ชิม แซ่บ หอม
นึบหนับ นึบหนับเหมือนบุมเลย เดี๋ยวค่อยๆดิ
น้ำมันฮ้อนอยู่นะ
เฮ้ย ทีเดียวเต็ม
ลูกบักใหญ่เลย น้ำมันฮ้อนอยู่นะ
ฟอมฟุ้งเลย บ่ค่อยฮ้อนแตะเราบ่ค่อยฮ้อน
เอาไปกะไปวางไว้ก่อนไป วางโต๊ะค่ะ
วางบนโต๊ะไหน
วางไว้หั่นก็ได้นะ
เอานะ
เดี๋ยวแม่เอานิ้วแหะเนี่ยมัน อุ้ย ดีจัง
เฮ้ย
ดู
เฮ้ย เฮ้ย ไม่น่าเชื่อ
เดี๋ยวแม่อย่าออกมาแบบนี้นะ
ว่าไปดีมาก
วีบ่ได้วะ หน่วยมันใหญ่พูด จับเอา เหตุการณ์บานแล้วอย่างเงี้ย
เหมือนเนื้อหมูอะแม่
นั่งลง มันหอมเนาะ ดูที่ อันเล็บกระสีดำเด้อจับมะพร้าวเมื่อกี้นี่ จึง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  จิ้มตาแม่มัน ไปเฮ็ดกันบ้านต่อไป
ท้อง
ไปเฮ็ดกันบ้านต่อไป
นี่มะพร้าว
อร่อยมาก แซ่บอีหลี คือไปดีๆ เอาหัวโจกเอา สกมกเลยเด้อพี่น้องเอ้ย จกบ่หึงแล้วมันลึก ค่ะมื้อนี้ป๊อปปี้ผู้สาวไหหล่มกะลากันไปก่อนเด้อจ้า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้นำเด้อจ้า สวัสดีค่ะ